อะไรในตัวคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีความแตกต่างมากกว่าคนอื่นนะคะ ที่เขาเคยรู้จักนะอ่ะวันนี้นะคะก็มาพบกันในคลิปแบบ Random อีกแล้วนะคะ ให้คุณนะคะ ตั้งจิตตั้งสมาธินะนึกถึงหน้าเขาคนนั้นเลยนะคะแล้วส่งพลังงานมาให้ไพ่มาให้แม่หมอเหมือนเดิมนะจ๊ะเราจะมาดูกันซินะคะว่า ในความคิดของเขาเนี่ยนะคะ ในความรู้สึกของเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าเราเนี่ยนะคะมีอะไรที่แตกต่างกว่าคนอื่นๆนะที่แบบว่าเขาเจออะไรเงี้ยเจอในชีวิตหรือคนที่เขาเคยสานสัมพันธ์ด้วยเคยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูกันเลย The Emperor นะคะใบแรก แม่หมอขอ 5 ใบจ้ะPage of Cups นะคะ แล้วก็King of Wands Queen of Swords นะคะ แล้วก็ว้าวสองไม้อะ ใต้สำรับนะคะเป็น2เหรียญนะคะ เรามาดูกันสินะคะว่าในความคิดของเขาเนี่ยนะเขารู้สึกว่าคุณมีอะไรที่ค่อนข้างแตกต่าง ไม่เหมือนคนอื่นนะมีความแตกต่างไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ในความรู้สึกของเขานะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาไม่สามารถเข้าถึงตัวตนของคุณได้เลยอ่ะเขายังมีความรู้สึกว่าเขายังรู้จักคุณไม่มากพอนะคะ นะ สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยนะคะมีความแตกต่างเอาเรื่องดีๆก่อนเลยเรื่องดีๆก่อนเลยที่เขานะคะ มองว่าคุณเนี่ยไม่เหมือนกับคนอื่นนะที่เขาเคยรู้จักมาอะไรเงี้ยไม่ว่าใครก็ตามแต่นะคะที่วนเวียนในชีวิตเขาคนที่เข้ามาทำความรู้จักอะไรกับเขาเงี้ยมันเขาเหล่าเนี้ยมีในสิ่งที่คุณน่ะ เขาเรียกอะไรไม่มีในสิ่งที่คุณมีแบบนี้ดีกว่าพวกเขาเหล่านั้นนะคะไม่มีในสิ่งที่คุณมีนะคะแล้วสิ่งนั้นนะ เขาค่อนข้างมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ เขาเรียกอะไร นิ่งๆเป็นคนนิ่งๆก่อนเลยอย่างแรกคุณดูเป็นคนสุขุม ดูเป็นคนสุขุมนะคะดูเป็นคนที่ มีความจริงจังไม่ว่าทำอะไรก็ตามแต่นะคุณจะมีความจริงจังคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในทางอารมณ์สูงมากเลยนะคะค่อนข้างสูงมากๆเป็นคนที่อารมณ์ไม่ค่อยขึ้นขึ้นลงลงอ่ะคุณเขางงมากว่าคุณทำได้ยังไงคุณทำได้ยังไงที่ทำให้ อารมณ์ของตัวเองเนี่ยคงที่อยู่แบบนั้นตลอดเวลาคือโดยปกติแล้วใช่ไหมส่วนมากเราจะชอบเจอกับคนที่แบบว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอะไรเขาอ่ะตัวเขาเองอาจจะเคยเจอคนแบบนี้มาอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบางคนก็ดูเหมือนไม่ค่อยจริงใจบางคนก็ดูเสแสร้งอะไรอย่างเงี้ยกับเขาอะคะจนเขาอะมีความรู้สึกที่แบบว่าโลกเนี้ยสงสัยมันจะหาคนจริงใจยากแล้วมั้งหาคงจะมีแต่คนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรปิ้นปล้อนมีแต่คนที่แบบว่าเข้าหาเขาเพื่อผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยแต่กับคุณน่ะเขารู้สึกว่าไม่ใช่สำหรับตัวคุณนะคะคุณน่ะทำให้เขารู้สึกว่าไม่ใช่ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างตรงๆอ่ะคือคุณไม่เสแสร้งอ่ะในการที่คุณเข้าหาเขาอะไรเงี้ยคือเขาจะรู้ทันทีเลยว่าคุณไม่ใช่คนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรปากเขาเรียกอะไรนะถ้าสำนวนไทยอะค่ะเขาเรียกว่าอะไรปากหวานก้นเปรี้ยวอะไรแบบนี้เหรอเนี่ยค่ะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แม่หมอยกตัวอย่างนะคะอารมณ์เหมือนประมาณแบบปากหวานก้นเปรี้ยวประมาณแบบว่าเสแสร้งไม่จริงใจเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรแบบนี้แต่กับคุณเนี้ยเขาจะรู้รับรู้ได้ทันทีเลยว่าเราเนี่ยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงใจเพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างพูดตรงๆทำอะไรทำจริงแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านของอารมณ์สูงมากๆเลย แล้วก็คือถ้าไม่เอาก็คือไม่เอาชอบก็บอกชอบไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่อย่างเงี้ยคุณจะเป็นแนวนะคุณจะเป็นอารมณ์อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีไม่เหมือนคนอื่นเลยคือเขาอะ คือในชีวิตของเขานะคะ แม่หมอว่าเขาอาจจะเป็นเขาอาจจะเจอคนแบบนี้น้อยคือคนที่คุณเข้ามาถามถึงนะพลังงานส่วนใหญ่ที่จับได้นะคะที่คนที่คุณมานึกถึงถามถึงเนี่ย แบบว่าในชีวิตของเขาที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเขาอาจจะมักจะเจอแต่คนที่แบบไม่จริงใจคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์คนที่หลอกลวงคนโกหกอะไรแบบนี้อาจจะเจอคนเจ้าเล่ห์เจออะไรแบบนี้ต่างๆนานาทีเนี้ยพอมาเจอคุณพอมาได้รู้จักคุณอ่ะอันเนี้ยแล้วแต่นะว่าพวกคุณตอนเนี้ยสถานะเป็นยังไงกันก็ตามแต่นะแต่สิ่งที่เขามองแล้วก็รู้สึกได้เลยอ่ะเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่มั่นคงทางอารมณ์เป็นคนที่ไม่หลอกลวงอะไรเขาแน่นอนเลยมีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูง คุณมีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นคนในความเป็นผู้ใหญ่ในความนิ่งของคุณอ่ะคุณจะแฝงด้วยความจริงใจค่ะ ใสๆแบบเด็กๆอะไรเงี้ยไม่หลอกลวงเขาจะมั่นใจเลยว่าคุณอ่ะจะไม่ใช่คนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หรือหลอกลวงอะไรเขาแบบเนี้ยแน่นอน มีคนที่เป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะคนที่คุณมานึกถึงถามถึงเนี่ยคือคุณและเขาอาจจะคนละ บางคนอาจจะมีการนับถือคนละศาสนาอะไรแบบนี้ก็เป็นได้หรือว่าเป็นคนที่ต่างชาติต่างประเทศอะไรกันแบบนี้ก็ได้นะคะมีคนที่เป็นต่างประเทศต่างชาติอะไรคนละเชื้อชาติกันแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะนี่แหละค่ะก็คือสิ่งแล้วก็ข้อเสียก็คือ เขามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่ค่อยเข้าถึงคุณมากเท่าไหร่คือหมายถึงว่าคุณมีความจริงใจก็จริงใช่ป่ะแต่ว่าเขาอะอยากจะรู้จักคุณให้มากกว่านี้ไงเขาอยากจะรู้ว่าตัวว่าคุณเป็นยังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย นิสัยส่วนตัวเป็นทำงานเป็นยังไงเวลาอยู่เวลาว่างๆทำอะไรชอบกินอะไรเงี้ยเขาอยากจะรู้จักคุณให้มากกว่านี้ คือในความรู้สึกของเขาว่าเขายังมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่เปิด ไม่ค่อยเป็นคนที่เปิดใจอะไรอย่างเงี้ยสักเท่าไหร่นะคะเป็นคนจริงใจก็จริงแต่ในขณะเดียวกันยังคงมีความแบบว่าวางตัวอะไรอย่างเงี้ยอยู่วางตัววางฟอร์มดูเหมือน ไม่ค่อยเปิดเผยดูเหมือนเป็นคนนิ่งๆแข็งๆอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ค่อยให้รับรู้เรื่องส่วนตัวในชีวิตส่วนตัวความชอบความอะไรของตัวเองแบบเนี้ยสักเท่าไหร่เขาก็เลยเหมือนกับว่ามีความยังไม่เข้าถึงคุณมากพอแล้วเขาก็อยากจะรู้จักคุณให้มากกว่านี้ค่ะอยากจะทำความเข้าใจอยากจะทำความรู้จักคุณให้มากกว่านี้รู้มากกว่านี้ว่าคุณเป็นยังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไรแบบนี้ค่ะเนี่ยแหละค่ะก็คือสิ่งที่เขานะคะรู้สึกกับคุณนะคะที่รู้สึกเลยว่าคุณเนี่ยนะคะไม่เหมือนคนอื่นนะ เป็นยังไงกันบ้างคะพอฟังแล้ว รู้สึกว่าเป็นเรื่องราวของตัวเองไหมรู้สึกว่าเป็นนิสัยของตัวเองไหมคะถ้าใช่นะก็ขอให้รับพลังงานดีๆจากไพ่ไปเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะอยากจะมาเช็คพลังงานส่วนตัวเพิ่มเติมนะคะก็ได้นะเผื่อจะถามอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะก็สามารถทักมาหาแม่หมอได้เช่นกันนะคะตามรายละเอียดที่ให้ไว้นะจ๊ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาว Random นี้นะคะเราพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ